อาลัยพระเอกร้อยล้านเมฆวินัยไกรบุตร ถือเป็นข่าวเศร้าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา เออรชัญญา ภรรยาเมฆ ได้โพสต์ข้อความว่าหลับให้สบายนะคะต่อมาเธอเผยข่าวเศร้าระบุสามีสิ้นลมเมื่อเวลา 23:49 น.ที่ผ่านมาจากภาวะความดันตกติดเชื้อในกระแสเลือดกระทั่งหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตในที่สุดตลอดระยะเวลา 5 ปีพระเอกร้อยล้านเมฆวินัยต้องต่อสู้กับโรคตุ่มน้ำพองทุกวิถีทางเพื่อยื้อชีวิตอยู่เคียงข้างครอบครัวอันเป็นที่รักให้ได้นานที่สุดแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าตัว เป็นลม3 วันติดจนถูกหามส่งโรงพยาบาลซึ่งตอนนั้นแพทย์ระบุว่าเกิดจากภาวะขาดเลือดและอาการค่อยๆดีขึ้นเมื่อถึงมือหมอจนกระทั่งได้กลับมารักษาตัวต่อที่บ้านและเมื่อกลางดึกของวันที่ 20 มีนาคม 67 เวลา 23:49 เมฆวินัยไกรบุตร วัย 54 ปีก็จากโลกนี้ไปอย่างสงบเหลือเพียงผลงานไว้เป็นความทรงจำของทุกคนตลอดไปวินัยไกรบุตรหรือหัตถสนัยไกรบุตรชื่อเล่น เมฆ เกิดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2512 เกิดและเติบโตที่จังหวัดกระบี่ท่ามกลางครอบครัวที่ยากจนแต่ด้วยทรัพย์ทางร่างกายที่มีความหล่อเหลาและเป็นคนที่พร้อมดิ้นรนต่อสู้กับความจน จึงหันหน้าเข้าสู่การบันเทิงเมื่อปี 2535 โดยเริ่มต้นจากการเป็นนายแบบถ่ายทำโฆษณาและเล่นมิวสิกวิดีโอเพื่อนำเงินส่งให้ตัวเองได้เข้ารับการศึกษาจนจบในระดับชั้นปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาก่อนที่เมฆวินัยจะเข้าสู่การเป็นนักแสดงแบบเต็มตัวผ่านผลงานละครและภาพยนตร์เรื่องแรกหอบรักมาห่มป่า เมื่อปี 2537 ตามมาด้วยภาพยนตร์เรื่องผู้ชายหัวใจไม่พายเรือเมื่อปี 2538 ก่อนที่ปี 2542 จะถือเป็นปีแห่งการพลิกชีวิตของเมฆ เมื่อครั้งได้รับบทมากในภาพยนตร์ขึ้นหิ้งนางนาคประกบคู่ทรายเจริญปุระภาพยนตร์นางนาคประสบความสำเร็จทางด้านรายได้เป็นอย่างมาก ส่งผลให้วินัยไกรบุตรมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในทันทีก่อนจะได้รับโอกาสรับบทนายอินในภาพยนตร์บางระจันและมีผลงานอื่นๆตามมาอย่างต่อเนื่องรวมผลงานการแสดงที่ได้แสดงฝีมือทั้งละครและภาพยนตร์กว่า 80 เรื่องทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวไกรบุตรมาณที่นี้ด้วย